สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กะสองแม่ลูกภูไทกลับมาอีกครั้งกับอนอัวอิแม่ EP 2 หลังจาก EP 1เนี่ย ก็เป็นแบบ exotic ไปเวียนนามาเนาะ EP 2 เราเป็นเรื่อง thriller เนาะ ระทึกขวัญสั่นประสาท เพราะว่าเจ้ากะถึกงัดบ้านมา เจ้ากะถึกงัดบ้านมา เดชะบุญที่การงัดบ้านรอบนี้ไม่มีความเสียหายทางร่างกายหรือข้าวของเกิดขึ้นใดๆ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์คลี่คลายแล้วเนี่ย เฮาก็ต้องมาจัดระเบียบบ้านใหม่ เอ็ดบ้านให้มันแข็งแรงมากขึ้น ให้แน่นหนามากขึ้น เพราะบ้านเมืองนี้ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเนาะ บางคนก็รู้หน้าบ่รู้ใจ แม้ว่าบ้านของแม่ลูกภูไทเนี่ย จะมีอาวุธลับไอเทมเด็ดทรงพลานุภาพอยู่แล้วก็ตามที อาทิเช่น นี่ อาทิเช่น นี่ หรือว่านี่ นี่ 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 และก็นี่ นี่ นี่ แต่เนื่องจากว่าเฮามีได้เจอเหตุการณ์ระทึกขวัญสั่นประสาท thriller อีก เฮาก็ต้องติดอาวุธ ติดความป้องกันให้มันแน่นหนามากกว่านี้ ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดี ถึงเวลาได้เข้าสู่วงการช่างเสียที บ้านที่ไม่มีแจ็คสันหวังเป็นของตัวเอง เธอก็ต้องทำงานช่างเองสินะ TikTok โถ ช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน อ่ะ ว่าแล้วก็ถึงเวลาหยิบสว่านไฟฟ้าขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เริ่มแรกคือเริ่มที่การสำรวจรูกุญแจ ต่อจากนั้นเราต้องใส่แว่นกันแดดและผ้าปิดหน้า ใส่แว่นกันแดดก็เพื่อที่ว่ากันเศษไม้กระเด็นเข้าดวงตานะจ๊ะ Safety first แน่นอนที่สุดค่ะ ว่าต้องเสียบปลั๊กแล้วก็ต้องเปิดปลั๊กไฟ อ่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาออกรบแล้วอรชุน มาดูลีลาการใช้สว่านของหญิงสาวผู้ไทยผู้ไม่มีแจ็คสันหวังเป็นของตัวเองเด้อค่ะทุกคน ในที่สุดสุดสุด ผลงานของการทำกลอนประตูใหม่ก็สำเร็จลงแล้ว และในที่สุดบ้านเฮาก็ได้กลอนแน่นหนาแล้ว แต่ขอบอกเป็นรายละเอียดก่อนว่า บ้านเนี่ยมิแม้นว่าได้แค่กลอนที่แน่นหนาเด้อจ้ะ อาวุธหนักเราก็มีครบมือ อาทิเช่น ฉันมีเลื่อย ฉันมีสว่าน และฉันก็มีอาวุธเหล่านี้อยู่ในมือ แน่นอนว่าการได้อยู่ในสังคมหรือว่าชุมชนที่ได้ความปลอดภัยสูง มีเพื่อนบ้านที่ว่ารักใคร่กันดี มิได้โจรงัดแงะขโมยบ้าน ย่อมถือเป็นสิ่งที่ควรสร้างบรรทัดฐานให้เกิดขึ้นเป็นปกติ และก็ขอปิดท้าย EP 2 อนอัวอิแม่ อันยอง บ๊ายบายเด้อจ้า ไว้เจอกัน EP หน้าเด้อสู่ผู้สู่คน สาวภูไทไปก่อน สวัสดีจ้า